มาปิดท้ายที่ภาพสวยๆงามครับ กองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2019 ครับเขาจัดประกวดชุดว่ายน้ำรอบคัดเลือกนะครับเก็บตัวนะฮะที่โรงแรม BP สมิลาบีชรีสอร์ทจังหวัดสงขลาครับนี่ฮะก็สาวสาวประกวดมิสแกรนด์เนี่ยทั้ง 77 สาวงามครับออกมาอวดรูปร่าง fit and firm ในชุดว่ายน้ำ two-piece แบรนด์ MGI สีสดใสเลยครับนี่ฮะมิสแกรนด์นี่สัญลักษณ์เขานี่คืออะไร
การประกาศการแนะนำตัว
ตอนแนะนำตัวใช่ไหม เอาคุณโดเอาซะหน่อยดิ
โอ้อย่าเลยครับ
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
ผมพูดธรรมดาก็เวาอยู่แล้วจะให้ผมไม่ลากเสียงยาวขนาดนี้
<laughs> นะ
แต่ดูเป็นอินเตอร์ดีนะครับ ดูแบบไม่
เนี่ยฮะ
ใช่
เขินอายอะไรเงี้ยมันดู
เดี๋ยวนี้เด็กๆสาวๆนี่เขาก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็รูปร่างเนี่ยฮะอย่างที่เห็นเนี่ยฮะ
มั่นใจขึ้น
นี่ครับแล้วก็ จะมีการคัดเลือกให้เหลือ 20 คนสุดท้ายนะครับก่อนจะประกาศผู้ได้รับตำแหน่งชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยมในรอบตัดสินคืนวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับที่ฮอ100ไบเทคบางนา
ครับ
นี่โอ้โหนี่ฮะนี่ทำปูปลาหงอยเลยนะเนี่ย นะ
ประมาณโห คลิกดูรูปจนเมื่อยนิ้วไปหมดเลย
ปูปลาหงอยเลย
อืม